ว่าบูธของเรานั้นนะครับเป็นบูธที่ได้นำนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆนะครับมาไว้ในงานกับ Diwali Festival นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นงานเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ของประเทศอินเดียนั่นเองครับ And so good afternoon, ladies and gentlemen. I welcome you all to the Diwali Festival to South India 2028 Siam City at ICONSIAM, Bangkok. So right here, ladies and gentlemen, to welcome you all for all the distinguished guests and all the media to the Baboonuts booth. And so we have to bring you all this for the quality product is from the India. So right now, ladies and gentlemen, and this is the time that's 4 p.m. So we have this special time to bring you all Let's Cooking by this is for the healthy foods by the superstar and chef from Peninsula Hotel. And first of all, before we are cooking now อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับว่าสำหรับแบรนด์ Baboonuts ของเรานะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรานะครับได้รังสรรค์นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพนะครับที่วันนี้ทุกท่านสามารถเลือกซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับศูนย์การค้าชั้นนำต่างๆ และแน่นอนครับว่าวันนี้เราจะมีเมนูสุขภาพนะครับที่จะมาสาธิตให้ทุกท่านได้มารับชมนะครับผ่านทางเชฟจากโรงแรมเพนินซูล่าและซูเปอร์สตาร์สาวสวยของเราคุณทาทายังนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับ CEO ของเราขอต้อนรับคุณฉัตรและคุณเจนเลยครับเรียนเชิญเลยครับกับคุณเจน CEO ของเราอยากจะให้คุณเจนแนะนำนะครับกับแบรนด์
ค่ะ
Baboonuts ให้ทุกท่านได้รู้จักมากขึ้นนิดหนึ่งครับ
ยินดีค่ะแบรนด์เรานะคะก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นสุขภาพเลยอะค่ะจะเป็นพวกกลุ่มถั่วกลุ่ม superfood ที่ตอนนี้เทรนด์มาแรงมากๆอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราก็ได้นำมาจะมาสาธิตเป็นเมนูอาหารด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีสลัดมีถั่วมีอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ก็หลังจากโควิดอะค่ะทุกคนก็จะหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็เลยอยากจะฝากแบรนด์ไว้นะคะ Baboonuts ค่ะทุกอย่างครบวงจรหมดอะค่ะ
ครับผมแล้วอย่างนี้ครับคุณเจนครับถ้าเกิดท่านไหนรวมถึงท่านไหนเนี่ยที่ได้มาเยี่ยมชมภายในบูธของเราแล้วหลังจากจบงานแล้วถ้าเกิดจะไปซื้อหาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Baboonuts นี้สามารถไปซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะจริงๆก็มีเกือบทุกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมีที่วิลล่ามาร์เก็ตแมคโคร ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์บิ๊กซีโลตัสค่ะ
ครับผมก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับเอาละครับได้มารู้จัก
ค่ะ
CEO ของเรากันแล้วแน่นอนคุณเจนเดี๋ยวต่อไป
ค่ะ
เราจะพาทุกท่านไปลองทดลองทำอาหารเพื่อสุขภาพกัน
ยินดีค่ะ
ครับผมตอนนี้เดี๋ยวให้คุณเจนพักผ่อนนะครับเดี๋ยวมารอชิมนะครับกับเมนูอาหารของเราขอบคุณคุณเจนนะครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้โห CEO สาวสวยของเรานะครับทั้งสวยและสุขภาพดีด้วยนะครับและต่อไปครับเราไปพบกับอีกหนึ่งท่านกันดีกว่านะครับซึ่งถือได้ว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับสาวสวยของเราที่ร่วมก่อตั้งกับแบรนด์ Baboonuts นะครับและที่สำคัญเลยเธอก็เป็นนักโภชนาการนะครับระดับโลกกันด้วยขอเสียงปรบมือให้กับคุณฉัตรชมพูกมลสิงห์สกุลครับสวัสดีครับคุณฉัตรครับ ครับผมเดี๋ยวให้คุณฉัตรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ฉันก็มาช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับ health ให้ Baboonuts นะคะสำหรับคนที่อยากมีสุขภาพดีอะค่ะ
ครับผม ครับผม
ก็คือมาปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหารเพื่อที่จะได้มีสุขภาพดี
แล้วเท่าที่ทราบมาคุณฉัตรก็ถือได้ว่าเป็นนักโภชนาการด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วอย่างเงี้ยในเรื่องของการเลือกอาหารที่ให้ตรงกับสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของยุคปัจจุบันของเราเนี่ยเราควรทานเป็นอาหารประเภทไหนครับคุณฉัตรครับ
คือทานทุกอย่างที่เป็น whole food นะคะไม่ได้เน้นว่าต้องทานอย่างนู้นอย่างนี้ทานอาหารที่สดทานอาหารที่ไม่ปรุงแต่งด้วย MSG หรือว่าอาหารแช่แข็งคือเน้นให้ทำอาหารเองแล้วก็ใช้เครื่องปรุงสดนะคะ
แน่นอนและที่สำคัญเลย Baboonuts ของเราก็ตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็พวกถั่วพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีต่อสุขภาพก็พยายามจะให้ทานเนื้อสัตว์น้อยลงนะคะ
ครับผม
ปรับเปลี่ยนจากข้าวมาเป็นพวกคีนัว แล้วก็เน้นผักสดเน้นพวกถั่วพวก lentil พวกอะไรนี้เยอะๆอะค่ะ
ครับผมก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง trick ดีๆในการดูแลสุขภาพของเราในยุคปัจจุบันนะครับตอนนี้ขอขอบคุณคุณฉัตรมากๆนะครับและเดี๋ยวที่สำคัญเลยเดี๋ยวเชฟของเราจะมาสุขภาพนะครับให้คุณฉัตรได้ทานกันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็ยินดีนะคะว่าทางโรงแรมต่างๆก็มาสนใจอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นนะคะถ้าเราไปทานอาหารนอกบ้านเราก็มี option ดีๆเพิ่มขึ้นอย่างทางเพนินซูล่านี่ก็มีอาหารเวแกนอาหารที่ดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะก็ยินดีด้วยว่าประเทศไทยเราก็ปรับไปตามยุคตามสมัยค่ะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับขอบคุณคุณฉัตรด้วยนะครับที่มาให้ความรู้ดีของเราในช่วงนี้นะครับเอาละครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วงเวลาอันแสนพิเศษของเรานะครับที่เราจะมาสาธิตการทำอาหารเมนูเพื่อสุขภาพกับทีมเชฟจากโรงแรมเพนินซูล่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ and good afternoon. This is for the head chef Stephen Reiner. He's the head chef from the Peninsula Hotel Bangkok. แล้วก็เราก็จะมีนะครับสำหรับเชฟผู้ช่วยนะครับนั่นคือเชฟธัญลักษณ์หรือว่าเป็นเชฟอะตอมนั่นเองครับ Okay, first let's us to introduce yourself to know you.
Yeah, as said, my name is Stefan Leitner, Executive Chef of the Peninsula, and here with my colleague Atom, Kun Atom, and we are very excited to present a dish what we serve normally in the Peninsula Bangkok.
ครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเชฟสเตฟานแล้วก็เชฟอะตอมนะครับซึ่งถือได้ว่าคุณเชฟสเตฟานนะครับก็เป็นหัวหน้าเชฟนะครับอยู่ที่โรงแรมเพนินซูล่าแบงคอกนั่นเองครับแล้วก็ทางด้านโน้นจะเป็นเชฟผู้ช่วยนะครับนั่นคือเชฟอะตอมที่วันนี้เป็นตัวแทนจากทางโรงแรมเพนินซูล่านะครับจะมาเสนอเมนูอาหารเพื่อสุขภาพนั่นเองครับ Okay, first before we start to cooking right now, so we'll recommend you we have the very beautiful singer and superstar from Thailand. Okay, ready? Are you ready?
Yes, ready, ready.
โอเค และตอนนี้ครับเราไปพบกับสาวสวยซูเปอร์สตาร์ของเรากันดีกว่า ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอมิตาทาทายัง ง สวัสดีครับ โอ้โห ตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเจอกับพี่ทาทายังนะครับก่อนอื่นเลยอยากให้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณทาทาได้ทักทายแฟนๆรวมถึงสื่อมวลชนนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะทาทายังนะคะ ตอนนี้ทาก็อยู่ที่บูธของ Baboonuts นะคะ นี่มาตรงนี้ได้เลยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าในเรื่องของอันนี้เป็นงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมอินเดียนะครับ คุณทาทา
ใช่ค่ะ เป็น Happy Diwali นะคะทุกคนนะคะ
ก็เรียกได้ว่าคุณทาทานั้นก็มีเป็นผลงานที่เกี่ยวกับเรื่องของอินเดียของเรามาให้เราได้เห็นทุกคนได้เห็นกันก่อนหน้านี้ด้วย
ใช่ค่ะศาสนาก็นับถือมากค่ะ ใช่ เดี๋ยวต้องไหว้
นี่เลยต้องมีการมูกันก่อนด้วย
ต้องมูแน่นอนค่ะ สายนี้ต้องมันมูหมดค่ะ
ครับผมถือได้ว่าคุณทาทานะครับก็อยู่ในแวดวงวงการของเรามาหลายสิบปีเลย
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพก็สำคัญเช่นกัน
ค่ะ
พี่ทาทามีเคล็ดลับแนะนำไหมครับ ในการดูแลตัวเองเนี่ยที่ให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
คือทาว่ามันอยู่ที่การ balance นะคะ คือทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดี ถ้าเราแบบว่าพอดีในทุกๆอย่าง มันก็จะมีความสุขทั้งข้างในข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อาหารการกินก็สำคัญ
ครับผม
นะคะสำคัญมากๆนะคะ ก็ใจทาโดยมากแบบหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์อะทาจะพยายามทำให้ได้นะคะ คือทานมังสวิรัติ ใช่แต่พยายามทานมังสวิรัติจะไม่ได้หนักท้องมากก็จะสบายทาคิดว่าอาหารที่ทำในวันนี้น่าจะเหมาะกับทานะสมมติน่าจะเอากลับไปทำได้หรือเปล่าไม่รู้
ครับผม
แต่เดี๋ยวเรามาดูกัน
อันนี้เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเราฮะ
แบบ looking forward มากเลยเนี่ย เห็นแล้วแบบอุยตายแล้วดูดีดูดี
<laughs> ใช่แล้วครับ และวันนี้ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับผู้ช่วยเชฟพิเศษของเราอีกหนึ่งคนนะครับ ทุกท่านนั่นก็คือคุณทาทานั่นเอง
ทาทาเองค่ะ เดี๋ยวจะทำเองกินเองค่ะใช่
ใช่แล้วรวมถึงทำเสร็จแล้วนะครับฝีมือคุณทาทาก็จะไปแจกจ่ายให้สำหรับทุกท่านได้ลองชิมกันด้วย
อยากให้ได้ชิมนะคะ กล้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ลองดูแล้วกัน
ครับผมตอนนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาคุณทาทาน่าจะพร้อมแล้วนะครับครับผมแล้วก็เชฟของเรา
พร้อมค่ะพร้อม
Are you ready?
I'm ready.
Okay, let's start the cooking.
โอเค
ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่าวันนี้เรามีวัตถุดิบอะไรบ้างรวมถึงวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับ
ให้ทาใส่ถุงมือก่อนเนาะ
วันนี้ทำเมนู red quinoa salad ค่ะ เป็นเมนูของที่เพนินซูล่าอยู่แล้ว เพื่อสุขภาพตัวนี้เป็นวีแกน
นั่นคือเป็นเมนูของผักสลัดของเรานั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งเชฟสเตฟานและคุณทาทาได้มาลองทำกันด้วย ตอนนี้เราก็ถือว่าเราได้เป็นเชฟผู้ช่วยกันแล้ว เราก็มาคุยกันเลยนะครับเชฟอะตอม
ได้เลย
ครับผมแล้วขั้นตอนในการทำขั้นตอนแรกเนี่ยครับเชฟเราต้องส่วนผสมเริ่มจากอะไรบ้างครับ
ตอนแรกเราจะเอาคีนัวแดงอะค่ะไปต้มจน บานออกมาแล้วเรา drain น้ำไว้พักไว้
ครับผม
ตอนนี้เชฟเอา วอลนัทค่ะผสมอยู่กับคีนัวแล้วก็เริ่มใส่น้ำสลัดแล้วน้ำสลัดตัวนี้จะเป็น grapeseed oil แล้วก็
ครับผม
ผสมกับ apple balsamic vinegar
อันนี้แค่ได้กลิ่นใกล้ๆก็หอมมากนะใช่ไหมครับคุณทาทาครับ
เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ
ครับผม เรียกได้ว่าวันนี้เชฟสเตฟานมาแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าคุณทาทาของเราทำหมดแล้ว คุณทาทาของเราก็นี่ชอบในเรื่องของการทำอาหารอันนี้ก็ลองนี่เลยนะครับ มาเริ่มทำอันนี้เป็นเพียงแค่ขั้นตอนแรก ๆ เท่านั้น ต่อไปเราจะมาในเรื่องของการตกแต่งกันเชฟกำลังหยิบคืออันนี้เป็นดอกไม้ใช่ไหมครับ
เป็นดอกเข็มอินเดียค่ะ
เป็นดอกเข็มอินเดียนี้เขาทานได้ด้วยเหรอครับเชฟ
ดอกไม้ดอกไม้ทานได้
อันนี้ยังไม่เสร็จเลยครับพี่ทาทาพี่ทาทาบอกว่าน่ากินแล้ว อันนี้ต้องรอให้เรียบร้อยกันก่อนแล้วก็มีการตกแต่งด้วยเป็นดอกไม้นั่นคือเป็นดอกเข็มอินเดีย
อินเดียค่ะ ส่วนใบเขียว
อ๋อ in this flower yeah
ๆส่วนใบเขียวๆเป็นใบแว่นแก้วค่ะ
อืม
ทานได้เหมือนกัน
นะครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของทาง Baboonuts ด้วยนำมาเป็นส่วนผสมสำหรับเมนูสุขภาพจานนี้นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอเค finish already เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณทาทาด้วยนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งจาน ง่ายมากใช่ไหมครับ ครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวอยากให้พี่ทาทาลองชิมดู แล้วลองบรรยายความรู้สึกและรสชาติดูว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะตอนนี้ขอช้อนนิดหนึ่งอ่ะด้านนู้นเลยครับโอเค
ขอไม่นิดนึงค่ะถ้าชิมมันก็ต้องชิมทุกอย่างใน in one bite เนาะใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ยต้องมี crunch ของอันนี้หน่อยนะคะเชฟบอก แล้วก็ต้องมี lime lemon wedge นะคะ I'm ready.
เห็นพี่ทาทาทานแล้วน่าทานมากเลยเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยอะอร่อยมาก
เรื่องของรสชาตินะครับพี่ทาทา
คือมันมีเปรี้ยวจากน้ำสลัดใช่ไหมคะ แล้วก็มีจากมะนาว
อืม
แล้วเลมอนนะคะ
ครับผม
แต่ที่อร่อยมากเนี่ยคือวอลนัท
อ่า
เพราะว่ามันมี crunch ของวอลนัทใช่ไหมคะ แล้วก็แบบผักเนี่ยทำให้สดชื่น
ครับผม
ขออีกคำนะ
ได้เลยครับ
So good.
เรียกได้ว่านอกจากทานพี่ทาทาทานแล้วต่อไปเดี๋ยวให้พี่ทาทามาทำให้ CEO ของเราทานด้วย ว่าจะอร่อยนะครับ อย่างที่พี่ทาทาของเราบอกหรือเปล่านะครับ
ดีค่ะอร่อยมาก
<laughs> อยากจะให้ทุกท่านได้ชิมเหมือนกันนะครับ อันนี้
เจนเจน
อันนี้โอ้อันนี้คุณทาทาเรียก CEO ของเรามาชิมทางด้านนี้เลยนะครับ อันนี้เรียกว่าไม่ต้องทำใหม่มาชิมด้วยกัน
เพื่อนสนิทค่ะ
โอเคเรียนเชิญคุณเจนเลยนะครับ
การชิมฝีมือหน่อย
ไม่ได้สิ
อ่ะเดี๋ยวเรา มาลองถามคุณเจน CEO ของเราหลังจากชิมแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง
มีวอลนัทมีอันนี้
เป็นยังไงบ้างครับคุณเจน
สดชื่นค่ะ
ดีงามมากค่ะ อร่อยมากรสชาติได้มากเลย
ได้มาก
กินแล้ว fresh ด้วย
มากค่ะ ถ้ามีแชมเปญสักแก้วจะดี
อันนี้เราเพื่อสุขภาพกันก่อน ครับผมตอนนี้หลังจากมาทำนะครับแล้วก็ซีอของเราลองทานกันแล้ว ถ้าเกิดจะเป็นเกียรติอย่างมาก ถ้าเกิดพี่ทาทาอยากจะให้ทำให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ลองทานฝีมือกันนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีแต่ว่าอันนี้เราทำใหม่ดีไหม
โอเค มาเดี๋ยวเรามาทำใหม่เลย ในเรื่องของยุคสมัยในตอนนี้นะครับเกี่ยวกับเทรนด์สุขภาพของเรานั่นคือต้องทานในเรื่องของอาหารสดผักสดที่จะดีต่อสุขภาพนั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพของเรานะครับที่รวบรวมในเรื่องของธัญพืชต่างๆนะครับกับแบรนด์ Baboonuts ของเราเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้มาเลือกซื้อหาทานกันด้วย และที่สำคัญหาซื้อง่ายมาก ตามร้านนะครับสะดวกซื้อต่างๆ ศูนย์การค้าต่างๆ ใกล้บ้านคุณนะครับเราก็มีจำหน่ายด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทางเชฟแล้วก็คุณทาทานะครับจะได้มาทำนะครับสำหรับเมนูสุดพิเศษนะครับกับ Red Quinoa Salad ให้ทุกท่านได้มาลองทานกันด้วยนะครับ ตอนนี้อดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับมาลิ้มรสนะครับรสชาติของเมนูอาหารเพื่อสุขภาพว่าจะอร่อยถูกใจทุกท่านหรือเปล่าเสร็จแล้วไป 1 คนนะตอนนี้เดี๋ยวไปลองชิมกันนะครับ ตอนนี้มีใครอยากจะมาลองชิมไหมครับ ขออาสาสมัครหนึ่งท่านครับท่านแรกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟนะครับทุกท่านในบริเวณด้านหน้าของเราถือได้ว่า เป็นอีกหนึ่งเมนูพิเศษ แล้วก็คนพิเศษของเรานะครับทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นเชฟจากทางโรงแรมเพนินซูล่าและซูเปอร์สตาร์สาวสวยของเรานะครับคุณทาทายังนะครับก็ได้มาทำเมนูนี้ให้ทุกท่านได้มาลองชิมกันด้วยนะครับพร้อมทั้งอันนี้เรายังนะครับได้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับกับแบรนด์ Baboonuts ของเรานั่นเอง
นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆนะครับ สาวสวยหนุ่มหล่อของเรานะครับ ได้ไปนะครับให้พี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาลองทานกันด้วยว่าเมนูนี้อร่อยแค่ไหนที่สำคัญทานแล้วนอกจากอร่อยได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยนะครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับพี่ทาทาได้มารู้ถึงเมนูทางด้านนี้ง่ายมากเลยอ่ะ
ง่ายมากเลยจริงๆรสชาติแบบว่าแซ่บมากต้องใช้คำนี้
ครับผม ใช่แต่ว่าก็อยู่แล้วที่เราจะไป adapt apply นะครับว่าเราจะทำเป็นเมนูอะไรเพิ่มเติมคุณฉัดแล้วก็คุณเจนได้บอกว่าตอนนี้เทรนด์สุขภาพมาแรงมากครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาแรงมากค่ะใช่มาแรงมากจริงๆจริงๆทุกคนดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นดีแล้วค่ะในเวลาที่โรคกำลังเยอะ
ครับผม
เราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะทานอาหารดีมีสุขภาพนะคะวัตถุดิบ
ใช่ ขอเรียนเชิญพี่ทาทานะครับรวมถึงเชฟนะครับบริเวณด้านหน้าเพื่อทำการถ่ายภาพร่วมกันนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
จุดสังเกตง่ายๆนะครับบูธของเราจะอยู่ที่บริเวณนะครับสำหรับนะครับด้านหน้าของพระพิฆเนศนั่นเองนะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมบูธของ Baboonuts ของเราได้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับถือได้ว่าเราทุกคนนอกจากมาได้นะครับรู้ถึงผลิตภัณฑ์ดีๆกันแล้วนะครับมาพบกับเหล่าซูเปอร์สตาร์ของเรานะครับก็ยังได้มารับประทานอาหารเมนูเพื่อสุขภาพกันด้วยนะครับที่เราได้ใช้ส่วนหนึ่งนะครับกับผลิตภัณฑ์ของ Baboonuts นั่นเองครับ
1 2 3โอเค 1 2 3
ช่วยพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะงานวันนี้นะคะก็จะเป็นงานวันปีใหม่อินเดียค่ะ ซึ่งเราจัดขึ้น 3 วันนะคะ 13 ถึง 15 ค่ะ คือ Baboonuts ก็มีโอกาสได้เข้ามาจอยกับงานนี้ด้วยอะค่ะ เพื่อเปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะคะ เป็นพวกกลุ่มแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกลยุทธ์ทางการตลาดในการส่งเสริมด้านการขาย
ตอนนี้หลักๆเลยเราก็เน้นจะกระจายทั่วประเทศนะคะ ก็คือมีเป็นพวกกลุ่มสินค้านำเข้าอะไรต่างๆอะค่ะ แล้วก็กระจายในประเทศไทยอะค่ะ
แล้วก็ การสร้างความแตกต่างของกลุ่มแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์จำพวกเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะมีคุณภาพที่โดดเด่นไหมหรือว่าแตกต่างกันยังไง
ตอนนี้ก็คือหลักๆ กลุ่มสินค้าก็จะแยกออกเป็น หลาย category นิดนึงอะค่ะ แต่หลักๆเลยก็จะเป็นกลุ่มสุขภาพทั้งหมด ก็จะมีกลุ่มถั่ว กลุ่มแป้ง กลุ่ม superfood และกลุ่มขนมที่เป็น healthy อะค่ะ
ค่ะแล้วก็การสร้างแรงจูงใจให้คนหันมาดูแลสุขภาพให้มาทานมังสวิรัติแล้วก็ชอบทานอาหารมีประโยชน์นะคะ
จริงๆ หลังจากช่วงโควิดต้องยอมรับเลยนะคะ คือสินค้าเราเป็นที่รับรู้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะเราจะมีหลากหลายอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ กลับมาดูแลสุขภาพอะค่ะ อะไรที่เราทานเข้าไปคือเราต้องคำนึงดีๆอะค่ะ You are what you eat นะคะ
แล้วก็การสร้างภาพลักษณ์ทางการตลาดทั้งในประเทศแล้วก็การส่งออกอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไง
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีส่งออกประเทศใกล้ๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนาม กัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในปีหน้าปี64อยากให้ Baboonuts มีพัฒนาการเติบโตไปทางไหนบ้าง
ตอนนี้ดูเป็นกลุ่มออนไลน์นะคะ ซึ่งค่อนข้างมาแรง แล้วก็เราก็เข้าไปเต็มที่กับตรงการขายออนไลน์ เพื่อจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ
สามารถติดต่อได้ทางไหน
ค่ะ ก็ www นะคะ .baboonuts.com หรือว่าจะเป็นทาง IG ค่ะ @baboonuts นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอ insert ก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่นะทีมนะคะหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสอง
นะคะ